ใครที่ทำงานต้องการฉีดน้ำในที่สูง เช่นช่างแอร์ คนที่ต้องการจะไปฉีดทำความสะอาดชายคาหรือหลังคาบ้านเนาะไม่ต้องกลัวแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการทำงานเบื้องต้นของเครื่องฉีดน้ำไร้สาย 70 บาร์กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ สายฉีดน้ำที่เขาให้มา 5 เมตร พร้อมหัวกรอง ตัวนี้เนี่ยมีระบบ auto suction ดูดน้ำเองได้อัตโนมัติด้วย มาดูกันว่าเขาดูดได้จริงไหม ที่ไหนที่มีแหล่งน้ำจุ่มได้หมด แล้วเขาสามารถจะไปต่อกับหัวก๊อกน้ำโดยผ่านตัวอะแดปเตอร์นะครับหรือใน copper ในการต่อก๊อกน้ำได้ด้วย พอเสียบน้ำไปแล้วเปิดเครื่องครับ ถ้าต้องการไล่อากาศให้เร็วเพราะมันจะมีอากาศอยู่ในสายให้บวกเพิ่มเป็นสุดท้ายเลยเป็นหมายเลข 4 ที่ 70 บาร์ในการใช้งาน สังเกตนะครับ นี่น้ำมาแล้ว น้ำเข้าเครื่องแล้ว พอน้ำเข้าเครื่องเนี่ยก็หยุดการทำงานทำไมผมถึงไม่ต่อหัวก่อน เพราะว่าถ้าต่อหัวก่อนเนี่ยมันจะไล่อากาศยาก เราก็เลยต้องถอดหัวเพื่อให้ไล่อากาศได้ง่ายขึ้น พอน้ำเนี่ยอยู่ในสายแล้วไม่ต้องกลัวแล้วครับ เราเดินขึ้นทำงานได้เลยนี่ผมอยู่สูงนะนี่ 2 เมตรนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อนะครับ สอบถามหรือหาซื้อได้ที่ Pumpkin Corner ทุกสาขา รวมถึงห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ แล้วก็ช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางเลยนะครับ วันนี้ Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง ต้องลาไปพร้อมกับเครื่องฉีดน้ำ 70 บาร์ของทาง Infinity นะครับ Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง